สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม ขอนำเสนอเรื่องเห็นพุทธเห็นธรรมในพุทธสถานต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องเกี่ยวกับปฐมสาวกแล้วนะคะ เรื่องก็มาถึงที่ว่าเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมายังป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ และเมื่อพวกปัญจวัคคีย์พร้อมที่จะสดับรับฟังพระธรรมเทศนาแล้ว รุ่งขึ้นตรงกับวันอาสาฬหปูรมีดิถีเพ็ญเดือนแปดนะคะ พระองค์ก็ตรัสเรียกปัญจวัคคีย์มาพร้อมกัน แล้วก็ทรงประกาศพระสัพพัญญุตญาณ โดยการ ยังวงล้อแห่งพระธรรมให้เป็นไปแก่ชาวโลก ซึ่งเรียกกันว่าพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งนับเป็นปฐมเทศนาครั้งแรกในโลกนะคะ เนื้อความของพระธรรมเทศนานี้ก็คือว่าพระองค์ทรงตำหนิการปฏิบัติอันนำไปสู่ความเสื่อมสองทาง อันบรรพชิตไม่ควรเสพก็คือ หนึ่ง กามสุขาริกานุโยคนะคะ ก็คือการพัวพันด้วยความสุขในกามคุณห้า คือรูปเสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือโผฏฐัพพะเนี่ยนะคะ ท่านจัดเป็นกิเลสกาม และก็วัตถุกามนะคะ ก็ได้แก่ความปรารถนาในสวิญญาณกทรัพย์นะคะ สวิญญาณกทรัพย์นี่หมายถึงทรัพย์ที่มีวิญญาณ ได้แก่บรรดาสัตว์ต่างๆ เช่น แพะ แกะ สุกร โค กระบือ เป็นต้นนะคะ ความปรารถนาในสวิญญาณกทรัพย์ แล้วก็อวิญญาณกทรัพย์ ส่วนอวิญญาณกทรัพย์เนี่ยก็จะหมายถึงทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณ ก็ได้แก่เงินทอง ผ้าถุงนะคะ เครื่องนุ่มห่ม เครื่องใช้สอยต่างๆ เป็นต้นนะคะ ก็ทรงตรัสเกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องไม่ควรเสพนะคะ ในเรื่องกามสุขาริกานุโยค ส่วนอีกหัวข้อนึงก็คือ อัตตกิลมถานุโยคนะคะ ก็คือการปฏิบัติอย่างอุกฤษ เป็นการกระทำตนให้ได้รับความลำบาก ความทุกข์ทรมานนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่เหนื่อยไปเปล่าๆ ไม่ได้ทำให้เป็นพระอริยะหาประโยชน์มิได้ และก็ที่สำคัญก็คือมิใช่หนทางแห่งการหลุดพ้นนะคะ เมื่อพระองค์ทรงสอนให้เลิกละวิธีปฏิบัติทั้งสองอย่างข้างต้นแล้ว ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงชี้แนะทางวิธีปฏิบัติตามแบบมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือการปฏิบัติเป็นทางกลางๆ ไม่ย่อหย่อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ตึงจนเกินไป ให้ดำเนินไปตามทางสายกลาง ซึ่งก็เรียกว่ามรรคมีองค์แปด ก็ได้แก่นะคะ ข้อหนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ แล้วก็แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งใจตั้งจิตชอบนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือมรรคมีองค์แปด ซึ่งถือว่าเป็นทางสายกลางนะคะ ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ก็คือธรรมที่เป็นความจริงอันประเสริฐแก่ปัญจวัคคีย์ซึ่งมีสี่ประการนะคะ ก็ได้แก่ข้อหนึ่ง ทุกขอริยสัจได้แก่ความเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย หรือความประสบกับสิ่งที่ไม่รักนะคะ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นะคะ รวมๆแล้วก็เรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้านะคะ ก็คือทุกข์ อันเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้นะคะ อันนี้คือทุกขอริยสัจนะคะ ส่วนประการที่สองนั้นก็คือทุกขสมุทัยอริยสัจนะคะ คือเหตุที่ให้เกิดทุกข์ ก็ได้แก่พวกกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อันเป็นธรรมที่ควรจะละนะคะ ประการที่สามคือทุกขนิโรธอริยสัจนะคะ หมายถึงความดับทุกข์ หมายถึงพระนิพพานนะคะ อันได้แก่การดับตัณหาโดยไม่เหลือด้วยมรรค อันเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ประการที่สี่คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะคะ หมายถึงข้อปฏิบัติอันเป็นทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ ได้แก่ มรรคมีองค์แปด อันเป็นธรรมที่ควรเจริญ จบพระธรรมเทศนาดวงตาเห็นธรรมก็ได้บังเกิดขึ้นแก่ ท่านอัญญาโกณฑัญญะทันทีเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดานะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่า บัดนี้โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคลในพุทธศาสนาแล้ว จึงทรงเปล่งพุทธดำรัสว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอนะคะ เมื่อท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรมแล้ว รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว ได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธองค์ก็เลยทรงประทาน เอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ โดยตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดนะคะ ก็นับเป็นพระสงฆ์องค์แรกหรือปฐมสาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะนะคะ ก็คือหมายถึงเดือนแปดนะคะ จึงเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก คือมีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะครบบริบูรณ์ พระบรมศาสดาเมื่อประทานบรรพชาอุปสมบทให้แก่พระอัญญาโกณฑัญญะแล้ว ทรงประทับจำพรรษาแรกณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วในวันต่อมา พระองค์ได้ประทานโอวาทสั่งสอนบรรพชิตที่เหลืออีกสี่รูป ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนกับท่านอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็ประทานการบรรพชาอุปสมบทให้ตามลำดับดังนี้นะคะ ในวันแรมหนึ่งค่ำ ประทานบรรพชาอุปสมบทให้ท่านวัปปะ วันแรมสองค่ำ ประทานบรรพชาอุปสมบทให้ท่านภัททิยะ วันแรมสามค่ำ ประทานบรรพชาอุปสมบทให้ท่านมหานามะ แล้วก็วันแรมสี่ค่ำ ก็ประทานบรรพชาอุปสมบทให้ท่านอัสสชินะคะ ท่านทั้งสี่ก็ได้รับการบรรพชาอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ แล้วก็บรรลุธรรมเป็นโสดาปัตติผลทั้งสี่รูป เช่นเดียวกับพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ ต่อมาพระองค์ก็ทรงพิจารณาเห็นว่า พระปัญจวัคคีย์มีอินทรีย์แก่กล้านะคะ สมควรที่จะสดับพระธรรมเทศนา เพื่อความหลุดพ้นเบื้องสูงขึ้นไปได้อีก ครั้นถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดนะคะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเรียกภิกษุทั้งห้ามาประชุมพร้อมกันนะคะ แล้วก็ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรนะคะ ซึ่งพรรณนาถึงเบญจลักษณ์หรือขันธ์ห้าเนี่ยแหละค่ะ ว่าเป็นสภาพที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา รวมเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งเป็นตัวทุกข์นะคะ และภิกขุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ขณะสดับพระธรรมเทศนาอยู่นั้นนะคะ ก็ได้ส่งจิตพิจารณาตามกระแสพระธรรมเทศนาโดยลำดับ จิตก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ด้วยอุปาทานใดๆนะคะ ครั้งนั้นก็นับว่ามีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกองค์ ก็คือพระบรมศาสดาหนึ่ง แล้วก็พวกปัญปัญจวัคคีย์ เอ่อทั้งหมดอีกห้าองค์นะคะ หลังจากที่พระบรมศาสดาแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรผ่านไปเจ็ดวันนะคะ นาลกะดาบสนะคะ ซึ่งเป็นหลานชายของท่านกาลเทวินดาบส จึงเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ทูลถามข้อปฏิบัติของมุนี พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสเรื่องโมเนยปฏิบัตินะคะ หมายถึงหลักปฏิบัติของมุนีนะคะ ท่านนาลกะดาบสได้สดับฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใส จึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท เมื่ออุปสมบทได้ไม่นาน ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นท่านก็มีชีวิตอยู่อีกเพียงแค่เจ็ดเดือน ก็เข้าสู่นิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานนะคะ เนื่องจากว่าท่านนาลกะเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่มีอายุสั้นนะคะ ดังนั้นประวัติหรือการนับองค์แห่งความเป็นพระอรหันต์ในพุทธประวัติจึงไม่ปรากฏอยู่นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับยสกุลบุตรออกบวช สมัยนั้นยสกุลบุตรนะคะเป็นบุตรของเศรษฐีในกรุงพาราณสี มารดาบิดาก็ได้สร้างปราสาทสามหลังสำหรับให้เป็นที่อยู่ในสามฤดู ยสกุลบุตรได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณห้าไม่ได้ขาดตกบกพร่อง เวลาจะนอนก็มีเสียงพิณเสียงเพลงฟ้อนรำขับกล่อมประโคมอยู่ตลอดทั้งคืน อยู่มาค่ำคืนหนึ่งยสะก็นอนหลับก่อนพวกบริวารท่ามกลางแสงไฟสว่างอยู่ หญิงผู้ขับร้องประโคมดนตรีทั้งหลายเห็นยสกุลบุตรนอนหลับจึงพากันพักผ่อนนอนหลับในที่นั้น ยสะตื่นขึ้นมาในตอนดึกนะคะก็เห็นอาการของหญิงบำเรอเหล่านั้นรู้สึกไงคะมีความสลดใจเบื่อหน่ายเป็นที่สุด จึงเปล่งอุทานออกมาว่า ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอนะคะ พร้อมกับเดินออกมาจากห้องสวมรองเท้าลงจากปราสาทเดินไปยังไม่มีจุดหมายปลายทาง เดินไปพลางบ่นไปพลาง มุ่งหน้าเข้าไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่ง พระบรมศาสดากำลังเสด็จจงกรมอยู่ ก็ได้ทรงสดับเสียงยสะเดินบ่นพึมพำมาอย่างนั้น จึงตรัสเรียกด้วยพระพุทธดำรัสว่า ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ เธอจงมานั่งลงที่นี่เถิด เราตถาคตจะแสดงธรรมให้แก่เธอ ยสะพอได้ยินดังนั้นก็มีจิตโสมนัสปรีดาเลยนะคะจึงถอดรองเท้าแล้วก็เข้าไปเฝ้ากราบถวายบังคมและนั่งลงในที่อันสมควรแก่ตน พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถา คือวาจาที่ปรารภธรรมที่พึงพรรณนาโดยลำดับนะคะเป็นพระธรรมเทศนาสำหรับฟอกชำระจิตผู้ฟังให้อ่อนโยน ซึ่งมีห้าประการได้แก่ ทานกถาเป็นการพรรณนาเรื่องทาน ศีลกถาก็พรรณนาเรื่องศีล สัคคกถาพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์ กามาทีนวกถา ก็เป็นพรรณนาโทษของกามนะคะโทษของกามทั้งหลาย เนคขมมานิสังสกถาเป็นพรรณนาถึงอานิสงส์ แห่งการออกจากกามแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็ทางแห่งความดับทุกข์อันได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด ยสกุลบุตรได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันณที่แห่งนั้น ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดาของยสะนะคะ เมื่อทราบข่าวว่าลูกชายของตนหายไป ก็เลยสั่งให้บริวารทั้งหลายเนี่ยออกติดตามทั้งสี่ทิศ ส่วนตนเองก็ออกติดตามด้วย แล้วก็บังเอิญผ่านไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เห็นรองเท้าของลูกชายวางอยู่ก็จำได้ จึงเข้าไปถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ แล้วก็กราบทูลถามว่า ข้าแต่ท่านสมณะ ท่านเห็นชายหนุ่มชื่อยสะผู้เป็นบุตรชายของข้าพเจ้าเดินผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่ พระบรมศาสดาทรงพิจารณาแล้วว่า ถ้าให้พ่อลูกคู่นี้ได้เห็นหน้ากันในขณะนี้ ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม จึงกระทำพุทธอภินิหารนะคะ มิให้พ่อลูกได้เห็นกัน แล้วก็มีพระดำรัสตอบว่า ท่านจงนั่งลงในที่แห่งนี้ก่อนเถิด ท่านก็จะได้เห็นบุตรของท่าน เศรษฐีได้ฟังพระดำรัสเช่นนั้นก็ดีใจนะคะ ถวายอภิวาทแล้วก็นั่งในที่อันสมควร พระบรมศาสดาทรงแสดงอนุปุพพิกถา แล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาคืออริยสัจสี่ เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านเศรษฐีก็ได้บรรลุธรรมเลยค่ะ ได้เป็นพระโสดาบันบุคคล แล้วแสดงตนเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ก็นับว่าเป็นอุบาสกที่เข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นคนแรกของโลกเลยนะคะ ในขณะที่พระบรมศาสดาแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่โปรดท่านเศรษฐีอยู่นั้น ยสะได้สดับฟังซ้ำเป็นครั้งที่สอง พิจารณาเห็นธรรมตามที่ตนได้รู้แจ้ง จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย แล้วก็ได้บรรลุอรหัตผล นับว่าเป็นพระอรหันต์องค์แรกที่อยู่ในเพศฆราวาสนะคะ พระบรมศาสดาทรงทราบว่ายสะจักไม่เสื่อมจากพระศาสนากลับเป็นฆราวาสบริโภคกามคุณเหมือนอดีตนะคะ จึงระงับพุทธอภินิหารก็บันดาลให้เศรษฐีกับยสะผู้เป็นบุตรก็ได้เห็นหน้ากันในที่นั้น ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดาไม่ทราบวาระจิตของลูกชายที่สิ้นอาสวะหมดแล้ว จึงกล่าวกับลูกชายว่า ยสะลูกรักของพ่อ แม่และภรรยาของเจ้าเศร้าโศกยิ่งนัก เจ้าจงให้ชีวิตแก่แม่และภรรยาของเจ้าด้วยเถิด ขณะนั้นยสะหันหน้ามามองดูพระพักตร์พระบรมศาสดา เป็นอาการแสดงให้พระองค์ทรงทราบ เพื่อให้ตรัสบอกแก่บิดาของตนให้ทราบความจริง พระพุทธองค์จึงตรัสบอกแก่ท่านเศรษฐีว่า ดูก่อนท่านเศรษฐี บัดนี้ยสะบุตรชายของท่านได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่ใช่ผู้ที่จะกลับไปครองเรือนอีก ท่านเศรษฐีได้ทราบเช่นนั้นจึงกราบทูลว่า ยสะได้ลาภอันประเสริฐแล้ว และกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยยสะไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านในเช้าวันนี้ เมื่อเศรษฐีทราบว่าพระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาแล้วจึงกราบถวายบังคมลา ทำประทักษิณแล้วก็กลับไปสู่เรือนของตน แจ้งข่าวแก่ภรรยาของตนและลูกสะใภ้ สั่งให้จัดเตรียมอาหารสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระยสะ เมื่อท่านเศรษฐีกลับไปแล้ว ยสกุลบุตรกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระบรมศาสดาทรงประทานการอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยตรัสพระวาจาว่า เธอเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดนะคะ วิธีบวชเหมือนกันกับการบวชให้เหล่าปัญจวัคคีย์นะคะ จะต่างกันก็เพียงแต่ว่าพระดำรัสเท่านั้นก็คือว่าสำหรับท่านยสะเนี่ยไม่มีคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ เนื่องจากว่า ท่านยสะเนี่ยได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ก่อนแล้วนะคะ ณ เวลานั้นก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกเจ็ดองค์ รวมทั้งพระยสะด้วยนะคะ รุ่งเช้าของวันนั้น พระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระยสะ ได้เสด็จไปยังเรือนของท่านเศรษฐี เมื่อไปถึงเรือนก็ทรงประทับนั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้ แล้วก็ฝ่ายมารดาและอดีตภรรยาของท่านยสะก็ได้มาเฝ้า และทำการถวาย <coughs> อภิวาทต่อพระพุทธองค์ หลังจากนั้น พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่โปรดแก่คนทั้งสองนะคะ เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว มารดาและก็อดีตภรรยาของท่านยสะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้แสดงตนเป็นอุบาสิกา ขอถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต ซึ่งถือได้ว่ามารดาและอดีตภรรยาของท่านยสะเป็นอุบาสิกาผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นคู่แรกในโลกนะคะ ในกาลต่อมา เพื่อนของท่านยสะผู้เป็นบุตรของเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีอีกสี่คนนะคะ มีชื่อว่าวิมละ สุภาหุ ปุณชิ และควัมปตินะคะ ทราบข่าวว่ายสะเพื่อนรักออกบวช จึงได้คิดที่จะออกบวชตาม พระยสะก็ได้พาเพื่อนคฤหัสถ์ทั้งสี่คนเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่โปรด เพื่อนของท่านยสะทั้งสี่คน จนสามารถบรรลุธรรม แล้วก็กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ก็ทรงประทานบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา และก็ทรงสั่งสอนให้บรรลุอรหัตผลในการต่อมานะคะ จึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกขณะนั้น สิบเอ็ด องค์นะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งองค์ใช่ไหมคะ หนึ่งพระองค์ แล้วก็ได้ปัญจวัคคีย์อีกห้านะคะ ก็เป็นหกนะคะ แล้วก็พระยสะก็เป็นเจ็ด แล้วก็เพื่อนพระยสะอีกสี่คนนะคะ ก็รวมทั้งหมดมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกขณะนั้นรวมได้ สิบเอ็ด องค์ ต่อจากนั้นอีกไม่นานนะคะ เพื่อนของยสะผู้เป็นชาวชนบทอีก ห้าสิบ คน ได้ทราบข่าวว่ายสะเพื่อนรักออกบวช จึงปรึกษากันว่าการออกบวชของพระยสะนี้คงจะดีเป็นแน่แท้ จึงพากันไปหาพระยสะที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระยสะก็ได้นำเพื่อนทั้ง ห้าสิบ คนเลยค่ะ ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมโปรด จนได้ดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนเลย หลังจากนั้นเพื่อนทั้ง ห้าสิบ คนของพระยสะได้ทูลขออุปสมบทนะคะ พระพุทธองค์ก็ทรงประทานบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา และต่อมาท่านเหล่านั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ดุจเช่นเดียวกันกับพระยสะ ก็นับว่ามีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ องค์ รวมเป็นทั้งหมด หกสิบเอ็ด องค์นะคะ เป็นอันจบเรื่องเกี่ยวกับปฐมสาวกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอฝากบทความขององค์ทะไลลามะ สิบสี่ แห่งทิเบต ที่ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจงอย่าสิ้นหวัง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงอย่าสิ้นหวัง ขอให้เราเพิ่มพูนกำลังใจอันกล้าแกร่ง แห่งการรักชาติรักแผ่นดิน ขอให้เราเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ไม่เฉพาะแต่พวกพ้องเท่านั้น ขอให้เรามุ่งมั่นทำงาน เพื่อสันติภาพอนิรันดร์ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงอย่าสิ้นหวัง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะอุบัติขึ้นรอบตัวเราก็ตาม จงอย่าสิ้นหวังนะคะ นี่เป็นบทความของท่านทะไลลามะ สิบสี่ แห่งทิเบต เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุข ความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญา ในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ